เอาสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม ตอนนี้แอดก็ได้เดินทางมาฮอดวัดปู่กูแก้วที่มาตามแนวทางรัฐบาลไทยของปู่กูแก้ววันที่สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดพี่น้อง หอระฆังปูนี่เหลืออยู่สั้นเดียวเนาะปูพ่อกระเทินเนาะ เอฟซีกับมาซอยปูเนี่ย
โทรมาอยู่เบิ่งบ่เข้าที่นี่เขาเจ้าก็สิหารวบรวม
โอ้วางไดก็ปู โอ้ก็โอ้อันเอาปูคนทางใดขีรวบรวมเกียรติประปามาปู
เมืองนอกเลย
โอ้เมียงนอกเอาเอาเมียงนอกเฮ็ดมาจั่งใดปู
เมืองนอก ใหม่นะ
เมียงนอกก็เจ้าเฮ็ดมาจั่งใดเดี๋ยว
ว่ารวบรวม
สั่นเป๊ะเป๊ะ
มาเข้าซองว่าก็เก้าหนึ่งครับ
บอกแล้วอีพาไปหาครูบ่อยากได้
อ่า
ก็จับบ่เข้าแล้วปู อีพาไปหาครูหาคีมก็บ่อยากไปบ่อยากนั่น
แม่นแม่น
บ่อยากเอา
โอ้ย
อยากอยู่เป็นโสด
เออ
บ่เป็นบ่อยากเอาบ่มีผู้เอา
อ่ะการนมัสการครับผม
เอออ่ะจะเลย
กราบนมัสการค่ะ
จะเลื่อนพรอยู่ดีมีแห่งปีใหม่สุขุสุขคนเป็นยังไง
อืม
มีโชคมีลาภอยู่บ่แต่ปีใหม่มานี่แม่
บ่มีจักเที่ยปู
มี
ผมบ่ถือจักเที่ย
เลขก็คือของปู่ก็มันก็บ่ค่อยเข้าว่าสิเข้าเมื่อกี้นี่ก็บ่เข้า เข้าสองงวดติดเก้าหนึ่งกับห้าเจ็ดแล้วก็
เข้ามาสองงวดติดงวดที่สามมาหลุด
มาหลุดเมื่อกี้นี่แหละ
ครับงวดตะหลุดงวดมื้อนึง
โอ้เพราะกระหลุดงวดเดียว
งวดงวดตะหลุด
เออ
อุ
งวดมื้อนึง
หลุดคักโพด้เนาะ
ยแม่นขนาดไหนกระหลุดเด้อค่ะปู
ก็เขา สองงวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงเด้เนาะปูของตรงได้บ่ได้กลับเด้
เขาตรงๆนั่นแหละ บ่ได้กลับดอก้
โอ
โอ้ย
เอา
ย่านคิวยา
บ่คิวดอกสูบโลดโอ้ยย่านแต่ไม่กลัวคิว
ย่านแม่ครัวเมา
นี่
แต่ว่าเมาก็เว้าหลายอยู่
อืม แต่บ้านนี้ก็เข้าให้ท่านเนี่ยยังไข่ว่ามันดัก
เนาะปูเนาะเพราะอะไรว่าหอระฆังเอียงให้แล้วติ
แม่ เลขก็เพิ่นก็ดังขนาดเนาะดังมากเนาะ
อันนั้นนะปู อันบอกพี่น้องมาซอยปูเนี่ย ใกล้สิแล้วเดี๋ยวสั้นเดียวนึง
แม่นนั่นแหละ
เดี๋ยวแต่สั้นล่าง
สั้นล่างก็สั้นเหลือมันก็ นั่นได้เบิ่งแบบสั้นล่างนี่มันเหลือเป็นสองแสนตัวดิ
โอ้ปานนั้นเอ้าก็เคยเรียลายแต่ปูสั้นล่าง
ว้ายคือนี่น่ะแบบเฮ็ดสั้นล่างมันบ่แม่นสิเฮ็ดเป็น
อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าหน่อยเด้อพอเพชรไปเบิ่งแล้ว
โคโลเด้
แม่นบ่
ไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งแล้วแม่น
นี่ นี่ ลายมันนี่นี่เบิ่งดูนี่
ก็เอาสั้นล่างที่แพงก่อน
มันกว้างเด้
มันบ่แพงทางแพงมันแพง นี่เฮ็ดได้บ่นี่
อืม
มันลิงไล่มันสั้นก็เป็นสั้น
โอ้ย
ลีลามันเด้
เออ
โอ้ยัง
ลีลาการแสดงเนาะปูเนาะ
นี่นี่เบิ่งนี่สั้นล่างแล้วนี่เฮ็ดสั้นล่าง
ค่ะ ค่ะแม่น เฮ็ดแยะสลักลายโน่นนี่นั่น
เออมันบ่แม่นสิแปลงจำปางอยู่แบบนี้มันก็ <laughs> มันยัง
บ่ยากปูปูปล่อยเด็ดเด็ดสองงวดเสร็จ
นั่นน่ะ เออสองสามงวดแล้วมัน
สองงวด
สองงวดเสร็จแน่นอน
เข้าก็ได้ เจ้า
เออคือได้ยินว่าก็เจ้าสิอันนั้นมาอยู่ทางเมืองนอกเมืองนาปัว
เออเมืองนอกเขาเจ้าก็อันนั้นอยู่คุยกันอยู่ว่าซั่นคำ
อืม
หวยบ่เข้าวันนี้คำมันบ่
เอาหวยบ่เขา
แนวแนวทางบ่เข้าวันนี้ก็สิหา จัดซ่องพระภูมิพระป่าสวยปู่เนาะว่าซั่น
โอ้
ค่ะ
โอ้โอ้ขี้แจกขี้แจกเฮ็ดซ่องแจก
เจ้าก็คุยกันเออ แม่นคำว่าเพิ่น กะกลุ่มใดสิเบิดจักซ่องจักซ่องเฮาก็ส่งให้นะ
ค่ะ
พอเพิ่นรวบรวมกันมาสวยเขาเจ้าก็สร้างมาจนฐานรากแล้วหั่นน่ะนำกันมาหั่นน่ะ
ค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าสิโยมใหม่เด้ โยมเก่าดึกดำบรรพ์ที่ <laughs> เขาเจ้าก็สร้าง
ค่ะ
โอ
ได้มาคู่งวดคู่งวดว่างนั้นก็ได้
้
ผู้ละหลายผู้นึงก็ มาชุดหนึงกันโยมผู้นึงกันมาชุดเดียวก็ได้ล้านสองรถเราก็ได้
ปาดได้ล้านอ๋อได้ล้านได้ล้านสอง
แม่แล้วมาฮอดพี่เลยมาฮอดเทื่อเดียวเลยว่าจะมาอยู่
อืมเป็นผ้าป่าเนาะผ้าป่าเมืองนอก
บ่เราอั่นแม่มาเอาเลขสุดมันออกอีหยังบุสิ สุดออก เก้าสี่บ่สุดนี่ว่าเก้าหกว่า มันออกบ่ายล้าน
สิบ่แม่นเก้าหกบ่ปู่เพราะว่าช่วงปีหก
เออ
หกมาน่ะเก้าสี่บ่ใครออกเดะ
แม่นแม่นแม่แม่นแม่
มีเก้าหกหกเก้าออกดู๋
เพิ่นละหกหาต่อหกหกละ
ค่ะ
อืมนั่นล่ะ
เก้าหกหกเก้าออกดู๋
อืม เอ้าเฮ็ดจังไดว่าจังได
เอาก็ว่าสิมาเอาแนวทางนำปู่ไป เผยแพร่ให้ เอฟ ซีทางช่อง
เปิดแล้วไปก่อนนี่
เปิดแล้วครับ
ค่ะ
โอ้ยเราเว้าไปสู่ที่แล้วบ้านนี้
บ่บ่เป็นหยังปู
บ่บ่มีแนวผิดค่ะปู่
เออก็บ่แม่นจะรอไปสู่เอาเบิ่งก็เอาไปเพื่อว่าเป็นแนวทางแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้มัน บ่ได้หลายไปสังได้เฮ็ด ไว้เลยเด้ อันนี้เอาเบิ่งเอานี่แหละ
ครับ
อันนี้
อืมเอา
งวดนั้นเนาะปูเนาะอันกะ งวดแรกของต้นปีหกเจ็ดปู
เลขมันนำหลังกันมาบ่วะจังว่า เลขที่ได้เขามาแต่สุดแล้วนี่มันก็
อ่ะเด้อ
วนโยนละมาสุนี่สิจังไดเจ้าว่า
อ๋อ พี่พี่
เอียงๆแต่ว่าเราก็เขียนใหม่เดะ
เบิ่งเอาว่าเป็นแนวทาง
พ่อเพชร
อืม
อืม
เราต้องเขียนใหม่
โอ้ยของปูกับตัวใหญ่อยู่ เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอเอา
เขียนเอา
มันบ่ตรงกับพลิกไปตัว
เขียนเอาไม่
เอาก็
อ่า
รู้
จะเขียนเอาไปนั่นคือเก่าเด้อ
เออ คือเก่าละ
ของปูตัวใหญ่อยู่ดอก
เรื่องมันเขาเริ่มเบิ่งว่าบาดไปสรุปสลิป
เออ
<laughs> ลีกลีกเขาละ
วันที่สิบเจ็ด วิ่งสี่กับแปดบนล่าง
แหมมาบอกคอยแต่อยู่ในหัวข้อพุ่น
แม่น
เดี๋ยว
เว้าแห้งแล้วเป็นหยัง
เอาบ่โอ้ให้ให้เว้าและบ่บัด
ว่าเลย
<laughs> เอาค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง อ่าอาจารย์ให้ปู
ปู
ว่าปูบ่ว่าปูกูแก้วเลยเนาะ ปูกูแก้ว
แม่น
วิ่ง สี่กับแปดเด้อค่ะ บนล่างพี่น้อง
เน้นสี่
เน้นที่สี่ จับคู่หกสี่เจ็ด สี่เจ็ดแปดศูนย์ แล้วก็ เฮ้ยสามตัวมีอีกสามสี่เจ็ดเด้อค่ะพี่น้อง เอาบอกใหม่
ใช้สามสี่เจ็ด
เก้าบ่ เออ
เก้าสี่เจ็ด
เอาว่าไม่ขอโทษขออภัยพี่น้อง
เก้าสี่เจ็ดหก
หก
อ่า
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดสามตัวเด้อค่ะ ส่วนสองตัวมีสี่เจ็ดสี่หกแปดศูนย์สี่สอง
ตัวกัน
ตัวกันสี่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง
ให้กลับเด้อสี่เจ็ดเจ็ดสี่
กลับบ่ค่ะปู
ให้กลับนี่บ่อยากกลับอะไรก็กลับตัวนี้
ตัวเดียว
แม่ตัวนี้ตัวเก่งอืม ที่สุดเลยล่ะ
เลขสามตัวมาตัว
นี่ นี่ตัวแม่นๆนี่บ่เคยหลุดนี่
อ่า
อ๋อจังว่า
ปีหกหกบ่เคยหลุดนี่
เออสามสามตัว
จังว่าอ่านมึงว่าเลขสามตัวมาตัว
อ่า มาบางเที่ยก็มานำกันเนาะปู
มา
มาสองตัว
อืม
มาหนึ่งตัว
มามาสองตัว
หนึ่งสองแปด ติดบนล่างบ่ค่ะปูนี่หนึ่งสองแปดนี่
ใช่
มาได้ทั้งหมดทั้งราง
เออมาได้เบิดแล้วบ่จับจุดได้
อ๋อมาได้บนล่างเนาะค่ะพี่น้องเอฟซีเอา
เออแต่เลขอันนั้น มันเป็น
แคปหน้าจอไว้แล้วค่ะ
เลขดวงดาวเลยมันมา
อ๋อ
นี่มีเทื่อเดียวแล้วมันมาตัวหนึ่งมาเมื่อกี้นี่มาเก้าตัวเดียวกลาย
ค่ะ
มาเก้า
วันนั้นก็มาเทื่อสองเทื่อสอง
มาเทียสอง
อืม
เออแม่นปูละ อันหลักฐานเก่ามันบ่เคยหลุดเด้
นี่
อันมานำกันก็มี
เอาไว้เอา มีมันนักลายของมันเราก็ก็เอ้นี่เด็กเมื่อกี้นี่มาเก้า
เออมามาแตะเก่า
อืม
อ๋อศูนย์สามเก้า
เออ
อืม
มาเก้าแปดแปดเก้าเนาะ
นี่มาสองนี่
อันนี้มาสองนี่มาทั้งเจ็ดทั้งแปด
เจ็ดเจ็ดห้ากับแปดห้าเนาะ
แม่น
แม่น
อ๋อค่ะค่ะ
มีหลักฐานเก่าของปูน่ะมันบ่เคยหลุดนะ
นี่ก็บ่แม่นมาสองบ่
มันก็มาศูนย์กับเก่าอันบ่ปูแม่นบ่
เออสุดเก้าหนึ่งอะดิ
หลบ
เอองวดเก่าหนึ่งก็มาเก่ามันก็เออมันเก่าหนึ่งงวดนี่
กับหยังอีกนะ
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเหรอ
ครับเก้าเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งมันมาทั้งหมดทั้งรางเดี๋ยวปู
มันศูนย์เด้
ขาเดียว
นี่นี่เด้ของปูเขาเก้าหนึ่งอะน่ะ
หลักร้อย
ขาเดียว
เออ
เข้าตรงๆเก้าหนึ่งอะ
ขาเดียว อ่าอ่าอ่ามา
นี่ตัวนี้ก็หลักร้อยบ่แม่นหรอ
หลักร้อยศูนย์หลักร้อยครับ
ค่ะ
อันนี้ <laughs> มันก็มาสองไง
ครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
เออมันออกศูนย์เก้าเจ็ดนะมันไม่ยกหลักร้อย
เอ อ
อืมค่ะค่ะ
นี่เลขสะ
บ่พลาดเลขอันเนี้ยเอามามีหาจับได้เลยนะ
บ่ เอ่อเลขปูบ่เคยหลุดนี่เห็นบ่นี่
เออ
อันนี้ก็มาทั้งเจ็ดทั้งแปดบ่
มาทั้งเจ็ดทั้งแปด
นั่นแล้วเขาออกไปติดตัวที่อัน
อ่า
อัน
อืม
อันแนวทางของ เอฟ ซี ที่เอามาให้เฮาอันซุ่มอัน
เอออันนี้ติดเก้าเนี่ย
น่ะอันนี้มา
อาจารย์
มาเก้า
เก้า
ตัวนี้ฮะ นี่แหละ
อันนี้หนึ่งแปดสอง
น่ะ หนึ่งแปดสอง
นี่แหละ
หนึ่งสองแปด
นี่นี่ นี่ละเลขเก่งเนาะปู
เลขเก่งแล้วนะ
บ่เคยหลุดเลยเนี่ย
หาใช้รถนะเลข
แต่ว่าปูจับใส่นี่มีคือบ่มีหนึ่งปู
ก็บ่ได้จับได้ว่าอันนี้ก็
มีมีมีแต่
บ่แม่นเด้
ไปตามสูตรได้
บ่แม่นคนละสูตรเด้
บ่
เออมาอันนี้ก็เป็นสูตรจับไป
อ๋อ
อืม
ก็จังว่าจะถามมันแล้วบ่เข้าใจเนาะแม่ครัวบ่เข้าใจเนาะ
มัน บ่ได้จับใส่ได้ปูบ่ได้จับใส่ได้
เออแม่ครัวเพิ่งมาครั้งแรก
ค่ะแม่ครัวเพิ่งมาครั้งแรกก็เลยบ่เข้าใจ
อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยปูที่ว่าตัวนี้มันก็ไปตามสูตรตัวนี้มันเย็น ตัวจริงมันก็ อ่ะ นะกิน
ตัวจริงยังไดปูสุดเต็มบ่
เออเอา เออสุดเต็มมันน่ะ
โอ้ปูมีสุดเต็มพร้อมบ่
เออทายทายสุดเต็มมันได้สัก
ก็นั่นเด้
กินนี่นี่นี่สุดเต็มแล้วนี่นะ
ปู
สุดเต็มแล้วสุดให้ทายอันนี้นะ
โอ้ก็ชุดนี้ละ
ครับเอ่อ
ให้เอาสุดนี้
เอ่อได้ละสุดปล่อย
อืมชุดปล่อย
เอาแม่ครัวเบิ่ง
อันสุดหน่อย
ตรงแล้วบัดนี้
เอา
สุด
อ่ะ
เจ้าเอาไปเบิ่งก่อน
พี่น้องแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ
อ่านั่นแหละ
เอา
วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดบนล่างวิ่งสี่กับแปดเน้นที่สี่ส่วนจับคู่สามตัวก็มีหกสี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดแล้วก็เลขสองตัวก็มีสี่เจ็ดแปดศูนย์สี่หกสี่สองแต่ปูให้เน้นสี่เจ็ดกับแปดแปดแปด
สี่เจ็ดเจ็ดสี่ละ
โอเจ็ดสี่ตัวนี้กลับน้ำหมูปูนี่
ให้กลับตัวนั้นบ่กลับตัวใดก็ให้กลับตัวนี้เพราะว่าเลขมันสิไปเก่งเจ็ดสี่พุ่นเด้
โอ้ โอ้เจ็ดสี่สี่เจ็ด
แม่น
แต่แต่ปูมาเน้นสี่เจ็ดกับแปดศูนย์
เออ
ตัวกันคือสี่หนึ่ง
อืม
ส่วนเลขสามตัวมาสองตัวนี่ก็แม่นเนาะปูเดินดี
แม่นแม่น
เดินดีอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ
สี่ละมาล้านเปอร์เซ็นต์
มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง
มาใส่สี่นี่รถนี่เลข
ค่ะ เอา
มาได้
แคปหน้าจอแล้วค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เอาแคปแล้วบ่
มันใครอยู่มันบ่ตามเลขเขาเลขดังเขา
เอ่อ
ซื้อก็ซื้อง่ายนี่นะ
บ่ต่ำหรอกค่ะปู
เออ
บ่ต่ำปูบ่ต่ำบ่ต่ำเลขดังบ่ต่ำเลขดัง
ตามเอา
เอาได้และบ่
ได้แล้ว
บิดไป
ได้ละเลขขาดนี่มันสูตรมันเกี่ยวกันกูเทื่อบ่เกี่ยวดิ
ค่ะ ค่ะปู
ก็
อืม
กราบขอบคุณขอบคุณค่ะปูที่ให้แนวทาง เอฟ ซี ทางช่องหรือว่าแม่ครัวอ่าแม่ครัวผ้ารวยหรือว่า อ่าพอเพชรผ้ารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ เอามักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ
อ่าขอเจริญพรให้อยู่ดีเป็นสุข ญาติโยมก็ได้ขอให้มีโชคมีลาภเด้อมีโชคมีลาภมีโชคกันมันช่วยปู่แหน่กับผู้ใดมีโชคมีลาภกับผู้เล็กๆและน้อยช่วยสร้างหอระฆังช่วยปู่แหน่เพื่อปัง
กราบนมัสการค่ะปู
ให้มันแล้วเนาะปู
มันแล้ว
มันโดดแล้ว
ปีกลัวเลยเด้พวกมันก็เดือนตุลา
ครับ
ก็ยังบ่ทราบโดนได้นี่แหละคำว่าเอาแบบที่ทางวัดสั่งแท้ๆนี่มันหลายปีดิทำเงินอันนั้นนะอันนี้เงินเอาหาแต่โยมสวยมากนี่มันว่าไว้เลยเตะ
มันก็เร็วเนาะปู
แม่นเบิดไปล้านแล้วนะนะ
แต่ก็เร็วอยู่ในเนาะปูเนาะ
โอ้ยมันก็ใหญ่เนาะก็
อืม
ปูเฮ็ดใหญ่เด้
สมควร สมควรเบิดเป็นล้านอยู่แล้วมันใหญ่
แต่สร้างมันก็